ผมรู้สึกว่าถ้าผมตายไปแล้วอยากให้มันเหลืออะไรที่เป็นหลักฐานสักอย่างหนึ่งให้คนทั่วไปเข้ามาเห็นว่ามันวันหนึ่งมันมีคนสร้างอะไรแบบนี้ขึ้นมา ไม่ได้คิดไม่เคยคิดมาก่อนครับจนรู้สึกว่า วันหนึ่งมีสังคมของวงการฟอนต์จริงๆก็คือวงการนักออกแบบแล้วก็ชมรมอุตสาหกรรมการพิมพ์ชมรมจัดพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์ไทยอย่างเงี้ยมาเชิญไปช่วยเป็นคณะกรรมการในการตัดสินฟอนต์ผมว่าโอ้โหมันมีชมรมอะไรแบบนี้ด้วยคือเขามีวงการที่เขาแข็งแกร่งอยู่แล้วเหมือนกันแต่ว่าจะค่อนข้างปิดแต่กลายเป็นว่าเราเนี่ยไปเป็นเหมือนเป็นสะพานตัวเชื่อมระหว่างบุคคลทั่วไปที่ไม่เคยสนใจเลยกับคนที่อยู่ในวงการซึ่งเขาแข็งแรงดังนั้นการที่มาอยู่เป็นสะพานตรงนี้ผมว่ามันเจ๋งดีมันทำให้คนทั่วไปได้รู้จักว่าฟอนต์มันมีแล้วก็โยงไปถึงเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาถึงเรื่องลิขสิทธิ์ต่างๆอะไรต่อมีอะไรแล้วก็ พอตัวเองได้มาอยู่สะพานตรงกลางมันทำให้มองเห็นทั้งฝั่งนอกฝั่งใน ก็ ดีครับรู้สึกมีความสุขดี ได้มากที่สุดก็คือได้อะไรที่ไม่เกี่ยวกับเทคโนโลยีเลยครับเราได้คนที่มีความสนใจแบบเดียวกันแล้วก็คุยภาษาเดียวกันแล้วก็มันเกิดเป็นสังคมเป็นกลุ่มเป็นก้อนใหม่จนเมื่อก่อนที่เราคิดว่าพอสร้างเว็บมาปั๊บมี community เกิดแล้วก็กลุ่มคนที่เข้าไปเนี่ยจะเป็นใครก็ไม่รู้ที่ไม่รู้จักกันแต่ว่าพอมาถึงยุคหนึ่งแล้วแบบการเกิดขึ้นของพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆมี Facebook อะมันทำให้คนที่ไม่เคยรู้จักกันตอนนี้กลายเป็นเพื่อนกันจริงๆ ซึ่งก็มันก็ไปสอดรับกับธรรมชาติของคนในช่วงนี้พอดีครับว่าเราจะไม่มีอีกแล้วกับคำว่าเฮ้ยเพื่อนเนี้ยที่ไปรู้จักกันทางเน็ตแล้วมันหลอกลวงแล้วมันต้มตุ๋นหรือมันอะไรอ่ะคือเหมือนภูมิคุ้มกันของคนมันเริ่มปรับระดับได้พอดีกับเทคโนโลยีครับ โอ้ยรายได้ <laughs> ผมตัวเว็บ f0nt.com รายได้คือ0 บาทเพราะว่าตัวเว็บเนี่ยไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อหารายได้ แต่ก็มีรับโฆษณานะครับแต่ว่าโฆษณาเนี่ยจะไปตั้งเป็นกองทุนหนึ่งกองทุนที่มันก็ทำกันเองก็เล่นๆข้างหลังบ้านนี่แหละแต่คือในกองทุนนี้ก็ ในปีหนึ่งเวลาเขามีเดือดร้อนมีน้ำท่วมมีปล่อยเลี้ยงหมงเลี้ยงหมาอะไรเงี้ยก็พากันไปเลี้ยงแล้วก็อย่างน้อยก็แบบมา meeting มาอะไรกันก็เป็นสำหรับสังคมแต่ถ้าเว็บ fail เนี่ย จะเป็นเว็บที่บอกไว้ชัดเจนเรามีติด banner เสร็จปั๊บก็หารายได้ ก็เลี้ยงตัวเว็บอยู่ได้ครับแต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดว่าเราจะต้องไปรวยกับมันเพราะว่าเดี๋ยวเป้าหมายเราจะเปลี่ยนไปกลายเป็นว่าทำเว็บเพื่อหาเงิน แต่ก็ไม่ได้บอกว่าการทำเว็บหาเงินจะผิดนะครับแต่ว่า วิธีมองผมเป็นอย่างนี้ ธุรกิจ .com เลยเหรอ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยทุกคนต่างกระโดดลงมาเล่นใช่ไหมครับเพราะว่าทุนมันต่ำมากแล้วก็เล่นยังไงก็กำไรดีจนฟองสบู่มันแตกไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นในยุคนี้ทุกคนก็บอกว่ากระโดดเข้ามาสู่ โซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กกันเถอะพูดกันเหมือนกันหมดเลยผมหันไปทางไหนก็มีแต่คนพูดอย่างนี้แต่ว่า มันเหมือนกับว่าเรากำลังอยู่ในช่วงที่กำลังทดลองแล้วกำลังหาคนที่ว่าพลาดเพื่อเป็นกรณีศึกษาครับ คือสำหรับตัวผมเองอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องลงไปจมกับมันเท่าไหร่เพราะว่าที่ทำงานส่วนตัวจะเป็นงานอดิเรกแต่ว่า ถามว่าการมี .com เป็นของตัวเองมันดีหรือเปล่ามันดีมันต้องดีอยู่แล้วเพราะมันคือการเหมือนกับว่าบอกว่าเป็นเบอร์โทรของตัวเองเหมือนเป็นบ้านเลขที่ของตัวเองเหมือนเป็นที่อยู่ของตัวเอง ทุกคนควรมีแต่ว่าถามว่าควรจะไปลงทุนหรือเปล่าช่วงนี้บอกได้เลยว่า มันยังต้องทดลองอะไรเยอะ การลงทุนมีความเสี่ยง ถ้าถามผมเมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้วก็เคยตอบไปอย่างนี้เหมือนกันว่าอยากเป็นคนแก่ ใจดีหน่อยแล้วก็มีลูกหลานวิ่งไล่เต็มบ้านอย่างเงี้ย <laughs> แบบโยกนั่งเก้าอี้โยกมองลูกมองหลานยังมีความสุขแต่ว่าถ้าเป็น ในยุคที่รู้สึกว่าเราอยากให้อะไรกับคนอื่นบ้างแล้วแหละก็ผมรู้สึกว่าถ้าผมตายไปแล้วอะอยากให้มันเหลืออะไรที่เป็นหลักฐานสักอย่างหนึ่งให้คนทั่วไปเข้ามาเห็นว่ามันวันหนึ่งมันมีคนสร้างอะไรแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนยุคหลังว่าเราก็อยากทำอะไรแบบนี้บ้าง ทุกวันนี้อยู่ได้ด้วยเพราะว่ามีคนบอกว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยทำเล่นๆไม่ได้ทำเล่นๆก็เหอะแต่ว่ามันเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาอยากทำเหมือนกัน ครับ